สวัสดีครับผมเบิ้มลูกโป่งนะครับผมวันนี้มาพูดคุยเจอกันนะครับในคลิปเวอร์ชัน3นะครับหัวข้อเสกสิ่งของจากกลางอากาศนะครับผม ก่อนที่เราจะพูดคุยกันเรามาดู การแสดงกันเลยนะครับเดี๋ยวการพูดคุยก็จะมีประกอบการแสดงให้ท่านดูนะครับย้ำนะครับที่ท่านเห็นนะครับผมก็คือการแสดงมายากลผมไม่ได้แสดงฤทธิเดชหรือไม่มีคุณวิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เริ่มจากตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะแต่จะตกกล้องนะครับทำการคว้าขึ้นมานะครับผมคว้าขึ้นมาจากกลางอากาศ นะฮะ เห็นไหมฮะมาแล้ว นะครับให้เห็นกันชัดๆนะฮะ ทีนี้มือนี้นะครับหลังจากที่เสกมาแล้วนะครับผม เราให้ดูนะฮะ กลางมือทีละนิดทีละนิดแล้วให้ดูกันเลยนะครับเราให้ดูกันนะครับหลังมือเห็นไหมครับช้าๆเล่นช้าๆไม่ต้องใช้ความไวนะครับผมทีนี้เราดูเสร็จนะครับเราจะคว้าขึ้นมายังครับตั้งใจดูดีๆนะครับมือผมไม่มีอะไรเตรียมตัวนะครับคว้ามา นี่ครับ มาแล้วครับเป็นตะกรุดนะครับที่ทำการลงรักนะครับผมอย่างดีเลยข้างในนี่เป็นตะกรุดนะฮะ ละครับสิ่งเหล่านี้นะครับผมมันคือ การแสดงมายากลให้ทุกๆท่านเห็นนะครับมายากลโดนเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องของการโกหก นี่แหละครับเหตุผลที่ผมต้องออกมาพูดจริงๆแล้วมายากลกำลังโดนกระทำให้กลายเป็นเรื่องโกหกเพราะว่าคนที่ใช้เนี่ยแหละครับเอาระบบของมายากลเอาเทคนิคของมายากลไปใช้เพื่อที่จะให้ตัวเองกลายเป็นผู้วิเศษ ท่านเองนะครับทุกๆท่านเองก็สามารถที่จะ ฝึกเรื่องพวกนี้ได้เพราะมายากลเนี่ยมันอยู่ที่การฝึกฝนอย่างยกตัวอย่างอย่างนี้ฮะมือเปล่าๆเห็นไหมฮะมือเปล่าๆนะฮะทำการคว้าขึ้นมานี่โผล่มาแล้วเห็นไหมฮะ โผล่มาแล้วนี่คือตะกรุดลักษณะอย่างนี้นะครับให้ทุกๆท่านเห็นนะครับผมขนาดเท่ากับไม่เกินฝ่ามือแต่ถ้าท่านพลิกขึ้นมานะครับลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วทำการว่าคาถาโอมยืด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  แล้วลักษณะอย่างนี้นะครับผมให้ทุกท่านเห็นกันนะครับผมพอดูเสร็จนะครับผม เราเปิดมือให้ดูเห็นไหมครับตะกรุด อยู่ในมือนี้ยาวขึ้น ข้างนี้เหรอครับดูนะฮะ ไม่มีฮะไม่มีฮะ นี่คือตะกรุดนี่คือตะกรุดจริงๆนะครับผมเอาละเสกให้หายไป กินตะกรุดดีกว่าดูนะครับ1 2 3พ่นออกมา เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นี่แหละครับ คือมายากลเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้ทุกๆท่านได้รู้กันไม่ว่าจะเป็นการรูด ใบไม้เป็นต่อเป็นแตนนะครับผมมันคือการล้อ เรื่องไสยศาสตร์วันนั้นเดี๋ยวจะมีคำอธิบายนะครับผมไม่ได้ก้าวล่วงเรื่องไสยศาสตร์นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงต่อไปไม่ว่าจะเป็นการรูดใบไม้เป็นตัวต่อตัวแตน การ ต่อสิ่งของนะครับผมหลายเรื่องครับนะครับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันต่อไปโอกาสนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ